เรียนท่านคณะกรรมการการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่าน ตามที่โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ได้มีการประกาศให้ใช้มาตรฐานการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น และเพื่อให้เป็นไปตามประกาศ กฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง จึงได้มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาตามมาตรฐานของสถานศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม แบ่งเป็นสองข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีทั้งหมด หก ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากความสามารถของผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง ผลการอ่านออกเสียง และอ่านรู้เรื่อง หรือ อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งต้องมีผลในระดับดีขึ้นไป สอง ผลการทดสอบคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้น ป สาม ทางด้านภาษาไทย และคณิตศาสตร์ ซึ่งต้องมีผลในระดับดีขึ้นไป สาม ผลการประเมินการอ่านภาษาไทย ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยประเมินจากข้อสอบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต้องมีระดับดีขึ้นไป และ สี่ ผลการประเมินการสื่อสารภาษาต่างประเทศ โดยนำผลจากการประเมินผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ซึ่งต้องมีผลในระดับดีขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยประเมินจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรม การเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้คิด ลงมือปฏิบัติ นำไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบ Active Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้านการคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากชิ้นงาน ภาระงาน หรือนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรม STEM Education Project Based Learning กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม หรือวิธีการเรียนรู้ในรูปแบบอื่น ๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม โดยได้บูรณาการในทุกกลุ่มสาระ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง และสังคมในด้านการเรียนรู้การสื่อสาร การทำงาน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้านการใช้ ไอ ซี ที ในระดับดีขึ้นไป และการวัดเจตคติที่ดีต่อการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารการเรียนรู้ของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยประเมินจากผลการทดสอบรายภาคเรียนในทุกกลุ่มสาระที่สถานศึกษาเปิดการสอน ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด กลุ่มสาระดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซึ่งผลการประเมินต้องอยู่ในระดับดีขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต การประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยประเมินจากผลการทดสอบ โอเน็ต ทั้ง สี่ กลุ่มสาระคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นักเรียนมีความรู้พื้นฐาน ทักษะ และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะงานอาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา และการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะงานอาชีพ ผ่านกิจกรรมชุมนุมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห ข้อ สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม แบ่งการประเมินเป็น สี่ ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ประเมินจากผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของสถานศึกษา ซึ่งต้องมีผลอยู่ในระดับดีขึ้นไป และประเมินจากการเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตย เช่น การเลือกตั้งคณะกรรมการห้องเรียน และการเลือกตั้งคณะกรรมการโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ และประเพณีท้องถิ่น การเข้าร่วมกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ และแผ่เมตตาในกิจกรรมหน้าเสาธง และการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง หรือชุดประจำเผ่าของตนเอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง และหลากหลายทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ชาติพันธุ์ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล อย่างมีความสุขคือ ทางโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีนักเรียนที่นับถือทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และอิสลาม ซึ่งในกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนานั้น นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่แบ่งตามศาสนาที่ตัวเองนับถือ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ นักเรียนมีสุขภาวะทางร่างกาย และจิตสังคม ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน ที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียน ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมพลศึกษา ผลสำรวจความสามารถในทักษะทางด้านกีฬาอย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม และจิตอาสาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม แบ่งการประเมินเป็น หก ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ซึ่งโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ได้กำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น ภายใต้ ห้า ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาและปรับบทบาทครูสู่กระบวนการ Active Learning ยุทธศาสตร์ที่ สาม การบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง สู่การทำงานและพัฒนาคุณภาพชีวิต ยุทธศาสตร์ที่ สี่ สนับสนุนแหล่งเรียนรู้ แหล่งสืบค้น สิ่งอำนวยความสะดวก การจัดทักษะการเรียนรู้ ยุทธศาสตร์ที่ ห้า สร้างเครือข่ายสถาบันการศึกษา และเครือข่ายภาคประชาพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษากระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้มาตรฐานที่ สอง ด้านการกระบวนบริหาร และการจัดการบรรลุเป้าหมาย ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาในด้านต่างๆ โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีมาพัฒนาองค์กร บุคลากร ตลอดถึงผู้เรียน ผ่านรูปแบบการบริหาร การจัดการเชิงระบบโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล และแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยได้เปิดโอกาสให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ให้ความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ผ่านการประชุมระดมความคิดเห็น โดยใช้หลักกระบวนการ เอส ดับเบิลยู โอ ที วิเคราะห์ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านโดยได้นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาดำเนินการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสอดคล้องตามแผนการจัดการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีสื่อที่หลากหลาย และเป็นแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับการพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมาย สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนานโยบาย การปฏิรูปการศึกษา โดยมีผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองรับทราบในการพัฒนา และมีส่วนรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ครูมีนวัตกรรม ใช้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนลงมือปฏิบัติ คิดวิเคราะห์ ทำงานเป็นทีม เผชิญประสบการณ์ตรง เรียนรู้ด้วยตนเอง และได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง ในการเรียนการสอนพัฒนาทักษะการเรียนรู้สำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนรู้ ผู้สอนลดบทบาทจากผู้ให้ความรู้ เป็นการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เปิดโอกาสให้เด็กเสนอสิ่งที่อยากเรียนรู้ โดยให้เด็กเขียนถึงสิ่งที่ตนเองอยากเรียนรู้ และสิ่งที่ตนเองเรียนรู้มาแล้ว สิ่งที่เด็กอยากเรียนรู้ อาจเป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือแนวทางในการแก้ปัญหาที่ถูกกำหนดขึ้น ในชั้นเรียนที่เด็กช่วยกันคิด และอยากลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามทุกกลุ่มสาระในห้องเรียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ควบคู่ไปกับการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาทักษะชีวิต โครงการทักษะชีวิต ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และนำไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีการวางแผนการจัดการบริหารงานบุคคล ให้สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ ผ่านโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับ โดยการสนับสนุนให้บุคลากร เข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ การจัดการเรียนการสอน ทั้งในสถานศึกษา นอกสถานศึกษา พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอน ด้วยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลากร ให้มีวิทยาฐานะ เลื่อนวิทยาฐานะให้ครูจัด ให้มีคุณลักษณะสำคัญ ที่ทำให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนางานสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และนำผลที่ได้จากการรับมอบหมายมาปรับใช้ พัฒนาโรงเรียน จนส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ มีคุณภาพมาตรฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความพึงพอใจในผลการบริหารการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงได้จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความปลอดภัย ตามมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ผ่านกิจกรรมโครงการการปรับปรุงภูมิทัศน์ ได้คำนึงถึงความปลอดภัยความมั่นคง แข็งแรง สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมของนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องสมุด ภายในสถานศึกษาให้มีความพร้อมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เสมอ บรรยากาศในห้องเรียนต่างๆ เพื่อเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การสอน ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานและมีความสุข ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง จัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศเป็นหมวดหมู่ จัดเป็นระเบียบ ปรับปรุง วิธีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอยู่เสมอ นำข้อมูลและสารสนเทศเป็นฐานข้อมูล เพื่อเป็นการตัดสินใจในการบริหารจัดการส่งผลให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกิดประโยชน์สูงสุด มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ซึ่งแบ่งการประเมินเป็น ห้า ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้จริง ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากผลการดำเนินงานของครูดังนี้ ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning หรือวิธีการสอนที่หลากหลาย และสามารถส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ครูมีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้คิด ลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนำความรู้หรือทักษะนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีกิจกรรมพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เช่น แผน แอล อี พี หรือการสอนซ่อมเสริม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ครูใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการดำเนินงานของครูดังนี้ ครูมีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการข้อมูลเพื่อเป็นสารสนเทศในการพัฒนาการออกแบบ การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน ครูมีการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น สถานการณ์รอบตัวเด็ก เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว แล้วขยายออกไปสู่โลกกว้าง และครูมีการสนับสนุนให้นักเรียนแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองจากสื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม มีการบริหารการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการดำเนินงานของครูดังนี้ ครูมีการใช้เสริมแรงทางบวก และมีจิตวิทยาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างบรรยากาศห้องเรียน และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูมีการควบคุมดูแลชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีการสร้างข้อตกลงของห้องเรียนร่วมกัน และครูมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียน ให้นักเรียนเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยนักเรียนยอมรับความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำมาพัฒนาผู้เรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากผลการดำเนินงานของครูดังนี้ ครูมีการทำบันทึกหลังสอนอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มสาระ มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำมาพัฒนาผู้เรียน ครูนำผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มาเป็นฐานข้อมูลในการสร้างนวัตกรรมและวิจัย เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นต่อปีการศึกษา และครูมีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย และสอดคล้องกับสภาพจริง ตัวชี้วัดที่ สามจุดห้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลย้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยประเมินจากการดำเนินงานของครูดังนี้ ครูมีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู เครือข่าย ผู้เกี่ยวข้อง และนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และครูมีนวัตกรรมจากการที่ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู เครือข่าย ผู้เกี่ยวข้อง และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ทางโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้นักเรียนมีผลการประเมินตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานให้กับโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้นไป ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการทุกท่าน และพร้อมนำกลับไปปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ